พบกับกิจกรรมแจกคูปองฟรีกิจกรรม 50,000 sub ได้ที่ช่อง DREAM MEE เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ให้นะคะทุกคน ไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะทุกคน เครดิตเพจเจ้าของวาดการ์ตูนที่เรานำเอามาพากย์ตามนี้เลยนะคะ อลิสฉันเจอตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงป่าตรงนั้นน่ะ ฮะจริงเหรอ อ้าตัวอะไรเนี่ย ฮ่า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 สมน้ำหน้าไอ้เจ้าเด็กน้อย เฮ้ยน้องสาวนั่งทำอะไรอยู่จ๊ะ เฮ้ยอย่ามายุ่งหนูตีป้อมอยู่ฮะนี่แกรู้ไหมว่าพูดอยู่กับใคร โอ้ยเจ็บนะโอ้ยโอ้ยเอาโทรศัพท์คืนมานะ ครับครับครับผม เฮ้ยนี่เหรอพี่เอลโร่เท่จังเลยหืม หืม เฮ้เฮ้ I love you ค่ะพี่แจ๊คอย่าหนีนะเฟ้ย เฮ้ยถอยก่อนรอดสวนกลับไปบ้านโว้ยหนูคิดว่าถึงมานาหนูหมดหนูก็สู้ได้ จ้าเหลือรูสุดท้ายแล้วเท่านี้ก็ชนะแล้ว เฮ้ยปุ๊บปุ๊บฮ่าฮ่าเจอนี่หน่อยเป็นไงต้นขาสลาตัน แสงสุริยะสุดเท่กรี๊ดเท่สุดๆไปเลยหล่อมากเลยค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะได้ครับมาเลยรีบถ่ายหน่อยละกันขอบคุณนะคะพี่โดเรนโอ้ไม่เป็นไรครับน้องอลิส วันนี้เป็นวันสงกรานต์ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปภาพที่เราคุณภาพคลิปได้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe กันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ